อ๋อ กินโกเปียวกับจักโกย <laughs> นั่นจักโกยไอ้เปรต แม่หนูน่ารักเหลือเกินเนี่ยอยากจะหอมแก้มแต่หอมไม่ถึงแม่หอมเองก็ได้ลูก อ้ายคุณแม่ โอ๊ย มานี่ มันใจไม่ดีเดี๋ยวคุยแม่มันหยัด ฮ่า กูจูไปได้คุดตัวเดียวละมุกเปรตนี้ อืมหวัดดีนะแม่หวัดดีลูกนะ ทำไมไม่พร้อมผอมมันหมากินขี้ยางอะแม่ <laughs> เพราะมันเป็นโรคขาดอาหารจ้ะลูก <laughs> แม่กินแต่ถ่านไฟลูก มาที่แม่ไปนอนกันหนูนะลูกสาวไม่เอาจมูกแหลม ลูกว่านก็ ไม่เลยมุกหยัดแหมมนี่ นี่ได้นุกกับเผือนก็มั่งอะไม่พุทธเวรกรรมกูเลย เอาล่ะ สำหรับเจ้าทศพัก ครับพ่อ จะมีหน้าที่ดูแลรักษาดาบไว้ ทีนี้ทศพานพยายามดูแล แถวห้องแม่เลี้ยง นะตลอดทั้ง เรื่องอาหารทุกสิ่งทุกอย่างอยู่หน้าที่ของมึง นะ เพราะตอนนี้พ่อเนี่ยจะออกไปบอกแขกผู้ที่มีเกียรติ เนื่องในวันพรุ่งนี้พ่อจะต้องแต่งงานแล้ว งั้นเหรอพ่อเออ ไปบอกบรรดาพี่น้องชาวยักษ์ลุงยักษ์ป้ายักษ์โคตรยักษ์ตายักษ์ บอกให้หมดนะกูยวนเออ โกเต็กยักษ์กางเกงในยักษ์ <laughs> กะหรี่ยักษ์ไอ้เปรต บอกกะหรี่มันทำไมออกมาในงานพ่อเลยปะโถ <laughs> อย่าเลวไหลนะจัดการทำงานเรียบร้อย ตอนเช้ากูมาไปแล้วเว้ย นี่ ไอ้เบา ทำไม กูยับสงสัย สงสัยอะไรอ่ะ สงสัยแม่เลี้ยงงั้นนะ ที่พกมาจากเมืองเวียดนามกูชาใช่ มึงสงสัยบ้าๆไม่เข้าเรื่อง ได้แย่ได้แย่เยี่ย เลยเชื่อถือกันที่นี่กูว่า แต่ว่ากูว่ากูบนทิ้งทิศไว้แล้วกูบนจะพอรักเมืองอะไรนะเจ้าของดาบเจ้าคนเป็นปื้อ มามอยพอให้แกงามที่ บนบ้าๆมึงอ่ะ ต้องปื้อๆกูตั้งเหตุการณ์เลยคืนนี้กูยอมไหม อ๋อ งอนี่ตั้งหน้าเจ้าหรือเก้านอนนะปักป้อนกาย ว่าตั้งแต่เช้านี้ก้าวนอนตอนนี้หรือปักป้อนกาย หลับสบายนอนเรียงนักเคียงกันนะ
แม่ตายรุ่งน้องคนนี้จัดหมูจริงๆกูเลยตายลุงเปล่าจริง
ใช่
แค่ไม่จัดการเอาลูกยักษ์กันสักเดียว มันกูยันเอาเองว่างปี้ไปเลยนี่
กูว่ายอมมากูกันนั่นแหละ
มึงนอนไปจ้ะ เด็กมายุ่งอยู่แล้วมุกเลี่ยมมึก
เออกูทำตายจูบมันว่ามันนี่จับแกมมัน
เฮ้ น้องคน น้องคน
หืม มี
ใช่เหรอ
ทำไมไม่นอนล่ะ ตื่นขึ้นมา ตีสามจะได้หนีกัน
อ๋อ แล้วโมอยู่ใช่เหรอโมไง เช่นแมวลูกยักษ์เป็นเมียเนี่ยน้ำหยอกก็ต้องเอาน้ำบงอะไรแบบนี้ ให้จนรู้ไหมว่ายักษ์มันพาลองลีลาวดีมาตามทางมันย่ำมันทำอะไรของมันจนเชื่อ มันต้องโต๊ะต้องย่ำต้องคลำมามั่งอยู่ทีอะ ตอนนั้นสร้างรอยประทับติดเจ้าไว้เลย เอาลูกมันเป็นเมียจ้ะเอาคือเมีย
เอาได้ไงก็เราเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะ
กูเช่งตายหาจะ ยิ่งกว่าโดเลย จนนั้นชาย เป็นชายเหมือนเดิมจ้ะ
ให้ผมเป็นผู้ชายเหมือนเดิม
อืม แล้วก็จัดการใช่เลย
ก็เธอกำลังหลับนี่
หลับมันก็เรารักเขาเลย ผมก็รักวัวรักควาย ไอ้นี่ว่าเกลียดดีจังเลย
ถ้าเธอรู้สึกอ่ะ
มันรู้สึกข้าไปตอนหนึ่งแล้วก็จัดการเองมาแล้ว ทำข้าวไปอยู่ไหนแล้วถ้ารู้สึกแล้วมันมันมันสวยเราอยู่ที่อะ ใครออกกำได้ข้องอะไรแบบนั้น
เหรอ
อืมเอา
งั้นตกลงผมเป็นผู้ชายเหมือนเดิม
นอนก็ได้
ทำไงดีต่อไปอ่ะ
จะนอนเฉยๆ ผมจัดการให้เองต่อแล้ว
ต้องทำเพื่อนี่
กูทำให้มันหลอกให้เรียบร้อย
แต่ไม่ได้หลอกพลื้อหรอก
กูเป็นแหละ จะไม่กูอยาก กูอยู่กับพวกรำวงเดือนนั้น
รำวงนั่นรำวงหมาด
เออ รำวงพอฮัดนั่นไงก็
มาเรียกพอนะ
เออ ฮ่าฮ่ากูนึกอยู่ที่อันเลือกไปพักเนาะ
ใช่อ่ะ
กูได้ทำเรื่อง ไปรำวงงานวัดก็ พอรำวงงานวัดได้แล้ว พอเราตีช่องได้ก็ให้เลือก พอเขาให้เลือกเสร็จแล้วที่นั่งก็ให้นอนที่กุฏราง เขาไปนอนกันเลยนะนั่งรำนั่งเลยมันเหนื่อยเนี่ยตอง มัน ฮะ วัววัวนำปลาอะไรตอง มาถึงราชกติกาคนยศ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  นางรำสิบสองคนยี่สิบสี่ยศ
อ๋อถึงปันเรือ
รอห้านาทีได้พ้นแต่ของมันคันนี่ พอมันคันถึงมันเกา ก็มันเกามันมันหลอกตังไว้เลยตอง หลอกปลาตุ้งแต่มันกูจุดเตียนโลตังขุมขำขุมขำ ไอ้บอกกูไม่ได้เคยบอกกูอย่าตังอย่าตังอย่าตัง ไอ้บอกว่าชาว บาทเติบรูตีหัวแหกลาบไปแต่งั้นกูรำวงกูไม่ไปจ้ะ
ทำแต่เรื่องอ่ะไม่ทำแล้วก็ไม่ตีอยู่แล้ว
ไอ้ถึงนี้กันอยากกันนะจะทำก่อนนี่แล้ว ได้นำปลามาสักยศสองยศมาจึงเทว่ำเพล็ดของมันข้านี่สักยศหนึ่ง อันนี้สักยศหนึ่ง คอยแลกช่องหน้าที่เนี่ยพอเอือดเอือด ให้บอกแข็งแรงตรงให้เรียมกัน โอ้ย ไอ้ตองเอ้ย กันแล้วกันแล้วกันแล้ว โอ้กูใจหลอกกันโอ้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  จากน้องพ้นอืม มึงเช่งตังมาใช่เร็วตัง อย่านอนเฉยเลยนะ อืม เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วถ้าทำเพื่อก็ทำได้เพียง โอ้ ไอ้หญิง
แม่นี่ปนในปลอมกายตอนนี้เป็นชายเลย เขาลบใจชิมลองนี่ก็มาคลำก้องหลับ พอเขาสวมซอบกอดรัด น้องปัจจรา เมื่อเขาสวมสอดกอดรัดในน้องปัจจรานี่แหละ หลักหลอกปลาข้องล้อมยามที่เจ้านอนหลับ พอมือลูบมาทุกที่ข้องหลับเจ้าข้องหลับนอนไม่แล้ว
ไอ้ตองเอ้ยน้องนี่พ้นลักแกงพ่วม
เมื่อเศร้าเสียวสั้นนี่ควันไอ้ชายขี้พุงนี่นะแม่นะ พอดินพอนางดุงดินดาว และเสียงแต่งข้าวดังชวน มาตื่นขึ้นมาเห็นผู้ชายได้นอนรวม ถูกหลักนวมมานอนหลับคืนนี้อย่าไปเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ ไอ้ทองเอ้ยเรียบร้อยแล้ว ที่แบบหน้ายันไอ้ทอง
อย่าไปย่อ ทำเปรตเปรตเหมือนกูจำเรื่องมาอย่าไปย่อ มากระพริบกระปร้อยอยู่ไอ้เหลา
แต่มึงใช่โกติกมา
กูชี้พอดอุดเลย
คนบ้าคนอะไรไม่รู้ ทำอะไรเมื่อกี้อ่ะ หืม หมดแล้วหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วสำหรับพัชรา เมื่อกี้คุณเป็นผัวฉันแล้วใช่ไหม
ใช่ ขอโทษด้วยที่ฉันต้องทำอะไรลงไปทำแบบนี้หืม เป็นเพราะว่าฉันรักเธอ
รักฉัน คุณชื่อไงเนี่ยชื่อจริงอ่ะ
ชื่อนิพนธ์
ฮะ นิพนธ์ผัวคุณลีลาวดีใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ใช่หรอก เราเป็นเพียงแต่รักกันเท่านั้น
เหรอ
อืม
อืมก็หมายความว่าฉันเป็นคนแรก
ใช่
อ๋อ ตายแล้ว ฉันเนี่ยเป็นเมียคุณแล้วใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องเธอเป็นเมียฉันถูกต้องโดยสมบูรณ์แบบ
อืม ไหนไหนฉันก็เป็นเมียคุณแล้ว คุณไปไหนฉันต้องไปที่นั่น คุณพาฉันไปด้วยนะ
เอาล่ะให้มันถึงเวลาซะก่อน
อืม แล้วเมื่อไหร่จะหนีกันล่ะ หืม
ก็เวลาสามนาฬิกาสิ ถึงเวลาหนี
เออ ยังอีกเวลาตั้งนาน ตอนนี้ก็สิบสองนาฬิกาเท่านั้น ยังอีกตั้งสามชั่วโมง นอนเหมือนเดิมนะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมด้วย ไอ้ทองทำเหมือนเดิมนะ แล้วทำใจหยัดแม่ไม่ร้อยไม่ได้ทำหยัดเหลี่ยมไม่จะ มันไม่ปักใจป้องสู่รถ อันนั้นบอกทำเหมือนเดิม คนคนโครกลัวนักหน้าเนี่ยโครนักหน้านั่งจะพูดแต่ได้อย่าลืมอุปาทิตายนั่งนี่ อันนี้แรงเลย แต่เวลาอยู่ในมุงทำหยัดหวาม
โอ้ยไปด้วย
อ๋อไม่อย่างจริงเลยนะจ๊ะ นอนต่ออีกนะ เขาจัดการกันเองนะทีนี้ผมมาปักหลอกให้แล้ว
มาถึงไหนไม่น้องเสียหายตอนนี้ก็ใช่แล้วนี่แหละ นอนตาแก้วไม่ปรำ ลูกแกล้งนอนทำใจ มองปัจจรามองกายตอนนี้ได้ถ่ายใจ จะกล่าวลวงเลยอ้างมาซึ่งซ่องจอมมัน โอกาสนี้ตดประพานมันส่งใจแม่นะ นึกสงสัยเรื่องแม่เลี้ยงไอ้เบาหน้าเพียงแต่ส่วนนี่แหละ ทั้งสามเศร้าเวียดนามนี่สามยวนพูดสำนวนควางสำเนียง เสียงใครๆกับผู้ชาย นี่ไอ้เบา ทำไมวะ กูสงสัยจังปะเถอะ สงสัยอะไรอ่ะ สงสัยกันในห้องเช่าเรา ในห้องน้องเช่า จริง มันได้ยินเสียงแปลกๆขึ้นมานั้น กูแต่เดินลาดตระเวนเดี๋ยวใจเสียงซาดน้ำสู้ซ่าสู้ซ่า น่ะดังมาเขาเล่นนั่งจีนอยู่ข้างในจัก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  พูดไหวพูดไหวมาคนทำไมได้ชู้บายอกันเลย ดีไม่ดีซ้ำซ้อเวียดนามนี่กูซ่าใจ ใช่น้องซ่าเราพังอ่ะหนูบอกไม่รู้เลย เออ ใต้ท่านนั้นมาโยทุกข์ซ้ำคนนั้นแต่ปอมอมกันแหละ อืม อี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 อย่างนัดไม่แต่ได้สับปะรดนั้นนี่ตัวพ่อมันนะ มาพ่อมันดอกเติบมึงบอกมึงรู้เลย ได้ตายกันแหละ มึงสงสัยบ้าบ้าอืมเจ๋ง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  มึงไปไม่ไปไม่รู้แต่กูกูไปแน่ เพื่อความแน่นอนกูต้องย่องไปดูให้รู้เรื่อง มึงไปกูไปด้วย มาพูดตกลงนี่ต้องพี่น้องก็ย่องก็ไป ความสงสัยยิ่งหนักโอกาสนี้ยักไม่เอ้ย พอถึงปราณแก้วสุริการนี่มันแกว้งกาย ข้ามาไกลจองประแกรนี่มันก็คอยแลดู มาเลียดูใจเบานี่ร้อยกันแล้วชิบไปแล้วน้องแก้วแมวครุบนู่นี่แหละ ยิ่งอยู่ใต้ชายอยู่บนคนข้าวรูน้องสาวกูเล่นกีฬาแก้ผ้าเลย <laughs> เออ มาเลยตายโยนลูกก็ยวนในพ้นแล้ว อะไรอ่ะนัวไปเลย นอนกองลุยอยู่นู้ ได้แรงงอกกูตายโรงมาจ้อมกับกูที่บนจริงนี่สักทิศพอลักบ้านส่งเมืองจะคุณเออลูกยอมรับแล้ว ว่าสักทิศจริงเลย ชิบหายแล้วน้องสาวเรา มึงไปแล้ว นอนนอนที่ลุยนู้ ไอ้น้องบ่าวหันก็นอนมาทำไมที่พูดนู้ ไหนกูดูหน่อยสิ ไอ้ยา ชิบหายหมดน้องสาวน้องสาวถูกน่วมเออ ชิบหายแล้ว ทำไงดีอะเนี่ยมาเทียมพลื้มไหม กูไม่ยอมไม่ที่ไม่ยอมพลื้อ ถึงไม่ทำพลื้อกับมันได้กันแล้วชิบหายกันแล้ว คนยิ่งเรานี่ถ้ามันไม่ให้นี่จะมันทำมาลำบากกัน เออ กูต่อยลากไปอีทำอยู่แล้วถ้ามันไม่ให้มันต่อยหัวเข้าลอกไอ้ชาติกันอย่างไม่ยอม อืมกูเคยทุกข์แล้วยิ่งไม่ให้นี่แบบว่าเข้าลอกปอกปืนเลือดลุย อ่าบางคนมันอาจจะถึงกับกินยาตายฆ่าตัวตาย แต่นี่น้องสาวเรานี่ยินยอมพร้อมใจ เห็นไหมนอนกอดกับไปตัวนั้นตัวกลมเดี๋ยว แสดงเห็นว่ามันรักกันอืม เพราะฉะนั้นเราให้มันต่างบาท ไม่ต้องเอาต่างโทษ ให้มันไปเลย เพราะมันรักกันจริงกัน ไม่เอาไม่เอากูไม่ยอม กูต้องนำเรื่องนี้ไปบอกพ่อ กูไม่ไปกูไป มึงไปกูตีบ ให้มันรู้ไปดิ กูไปแล้ว ได้เหลือง ไปยิกไทยหมดในครอบกันไม่ติดไร นี่พอแกคนวูว่ามอยู่แล้วมาถึงแกสั่งคาหมดตายชาติว่างมือไป ขึ้นดูเหลากู น้องสาวน้องแท้กับปล่อยตายไปกัน ทางทางที่มันไม่ได้รับรู้อิโนอิเนอะไรอย่างไร เพราะความผิดทั้งหมดนี้พอเป็นผู้ก่อขึ้นมาพอจากน้ำก็เรือจากเสื้อกบาล ถ้าพอไม่หลักดาบเข้ามาถ้าไม่หลักเมียเข้ามา น้องสาวเราจะไม่ใช่ความบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นพอเป็นตอนนี้ กูต้องทำให้ชาติสม ต้องปลุกไอ้พวกนี้ลุกขึ้น เมื่อพวกนี้ลุกขึ้นแล้ว ตามใจมันเรียบร้อยแล้วครับ คอยวางแผนสอนแผนทีหลัง แต่วันนี้มันน่าเกลียดได้มันนอนกองลุยอยู่รู้ไม่รู้ข้าไปเรียกปลื้อ มันทำแมววัดกันทัด ไอ้พอดังๆเลยพอมันตื่นก็คอยเรียก เมียว แมว เมียว เชื่อ ยิกแมวแม่เมื่อยมียิกยิกปนั้น เมียว แมวเมียวเมียวแมว แมวแมวเอ้ายกขึ้นเร็วยกขึ้นเร็วยกขึ้นเร็วแมวเรากินได้ยัง
เฮ้ย ตายแล้ว อะไรพี่
พี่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 ทศพานมาน้อง
พี่ทศพานมา กางเกงในน้องอยู่ไหนเนี่ย
โอ้เนี่ยเนี่ยพ่อหมอมานู่นอยู่เลย แต่แม่มเชื่อให้เนี่ยกูไอ้จ่องเออ มันก็เก่งกางเกงในกูนึกว่าปลอกมอน น้ำใจเอวทานเริ่มคาดดังปืนกู เอาไปจ้า
ขอบใจค่ะ ตายแล้วพี่พานมาด้วย อืม
พี่มานานแล้วเหรอ มาแล้วนุ่ม แล้วตั้งอยู่กองลุยนู้น
เห็นอะไรบ้าง
เห็น
เห็นอะไรนะ
เห็น
นอนเพื่อไอ้นั่นนี่ฮีฮีฮีอยู่แล้ว สงสัยว่านอนฮีฮีฮีลุยจ้า
เปลี่ยนหมดแล้วเนาะ แล้วก็รู้เลยว่าน้องได้เสียกับน้องเบานั้นจะได้ซ้ำ พี่ไม่โกรธไม่โกรธเนาะ เพราะรู้ว่าน้องรักกันจริงกับไอ้น้องเบานั้น มันชื่อเพื่อไอ้น้องเบานั้น ผมนิพนธ์จ้า นิพนธ์แฟนก็ลีลาวดีไงล่ะผมตามดาบแล้วก็ตามแฟนผมมาอ่าคนนึกแล้วไม่ผิด <laughs> เมื่อได้ใช้นี่ไม่ใช่มาแต่พี่คนเดียว
ใครมาด้วย
ไอ้เบ้ามากัน
ฮะ
พี่ทศ
พักมาด้วย
เออ
ตายแล้ว
พี่ทศ
พักไปไหนอ่ะ
ไปบอกผอ
ตายตาย
แล้วพ่อไม่ลงโทษหนูหรือคะแม้นและพ่อมาต้องลงโทษแม้น แต่ว่านั่นเลยเราต้องทำแบบชนิดเรียกว่าบัวแม่จำ น้ำแม่คนแต่ปลาได้กิน
ทำไงล่ะ
วางแผนนาย วางแผนนายพอเคกู้ไอ้เบา
เอ๊ะ
อันนี้ มาก่อนจินที่ว่าจิน
พี่ทำไงอ่ะ
เออกูทำเป็นแล้วน้องนี่พ้นเป็นยิ่งเหมือนเดิมไหมน้อง อ้าวตกลง อืม แล้วก็นอนปักป้อนกันอยู่ในสภาพเดิม ที่คิดว่าอย่าให้มีอะไรผิดปกติ
ค่ะ
อ่ะ นอนเหมือนเดิม
แล้ว
อืม สักประเดี๋ยวพอไปพาไอ้เบ้ามา พอพามาถึง อืม เมื่อไอ้เบ้าไปพาพอมางั้นกูควรแล้วกันนะเออ
ไอ้ทางนู้นก็ยุ่งแล้ว
เออ จะได้เบ้าพาพอมาถึง ด้วยความโกรธ พอจะต้องเข้าไปแล ว่ามีผู้ชายมานอนกันผู้หญิงจริงหรือไม่ ครับพอตรวจแรกครับถ้าไม่เห็นว่ามีผู้ชายครับ อืม แต่ที่จริงไอ้เบ้าต้องการเอาหนังเศร้ามี อันนั้นบอกกับนั้น บอกผมเที่ยวเดินหลัง มาถึง เห็นเหตุการณ์ผมก็โอ้ขึ้นบอกว่าไอ้เบ้าตกใจ ก็มาตกใจแล้วก็ วิ่งไปยกเรื่องใส่เรื่องไปปั้นน้ำเป็นตัว ถ้าว่ามีผู้ชายมานอนกับน้องสาวแต่ที่จริงมันทำผิดเอง ที่อะไรพอเคกูไอ้เบา ถ้าว่าเขาว่าไม่เลี้ยง
เออจริง ร้อยยาจะจะปั่นตัวนี้ กูยับรักเรา นี่กูถ้าเป็นยิ่งจริงเหรอกูให้ที่ไม่เอาบาเดียวเนี่ยสัตว์
นี่ปั้นกันเองที่กูมาเจอบาร์กูปกติ เจ็บใจนะ มาแล้ว กูไม่นึกเลย ว่าพวกเหล่านั้นมันจะปลอมตัวมา ปะโถเอ้ยทำไมกูโง่ถึงขนาดนี้วะ มึงเห็นกับตาเองในโทรศัพท์เห็นกับพ่อ มันนอนกับน้องสาวเราโอ้โหน้องสาวเรายอมตัวมัน เป็นเมียมันกอดกันกลมกลมเลยพ่อบัดซบ เจ็บใจจริงๆอยู่ยังไงวะเออ ไอ้ไรก็อยู่ หืม มึงจะมีหน้ามีตาถามอะไรอีก ไหนว่ามีผู้ชายมานอนกับน้องสาวมึงไงใครบอกอ่ะ ไอ้พักบอกกูไง แล้วพอไปเล่นเสียก่อนจ้าอย่าเพิ่งวูวาม ฮะ พอต้องไปเล่นกับตาเองเสียก่อนว่ามีผู้ชายมานอนกับผู้หญิงจริงหรือไม่น้องสาวเรานอนกับผู้ชายจริงหรือไม่ นะ พออย่าจะทำให้คนไม่ถึงสายไกลไม่ถึงน้ำเดี๋ยวไม่ใจเด็กแล้ว เมื่อไปเล่ถึงตรวจด้วยแน่นอนว่ามีไหม แต่ถ้าไม่มีก็มาแต่ผมหลายพอฟัง ว่า อะไรกันวะเนี่ย ผู้หญิงทั้งนั้นนี่ว่าไม่เห็นผู้ชายสักคน อันนี้แค่ว่านั่นแหละ อะไรอะไรที่ว่า เมื่อคืนนั้น ประมาณเราตีหนึ่งได้ผมได้ยินเสียงนางสาวมีดังเอตรูหลันขึ้นมาว้ายว้ายช่วยด้วยช่วยด้วย อะไรวะ ผมก็วิ่งมาแล้วเลยก็พอดีเห็นในเบ้านั้นทอดกางเกงโกงโคงครอบอยู่อ้าว ไอ้พักนั่นเหรอนั่นนะ ไอ้ชิบหายมึงหยุดกูฟังไอ้พานคนเดียว มึงค่อยพูดเอาพูดมาทีละคนเอาเป็นไงต่อไป ถึงที่นี่ อืมผมก็เลยโห่ขึ้นมาพอผมโห่ที่ในบ้านมันตกใจ มันตกใจซากลัวว่าเพราะมีไปฟองพอ มันก็วิ่งไปแต่ก้อนไปถึงบอกพอ ไอ้นี่มันเป็นเรียกว่าเป็นการแก่หน้าของมัน ไปยกเหลืองใส่เหลืองไปฟันน้ำเป็นตัวมีผู้ชายมานอนกับน้องสาวแต่แท้ที่จริงมันเดียวนางสาวมีต่างหาก ไอ้ระยำจะกินอาหารสมภารเหรอมึงเนี่ย พ่อพ่อไหน ไอ้บัดซบ เจ้าเมียพ่อเนี่ย ระยำที่สุดไอ้สันดานสัตว์ พ่อไม่ต้องมาอ้อนวอน ไอ้พาน ใครบอก เขกหัวมันสักที <laughs> ก็เช่น โกโยนกอมัวลงมาครับ นี่เป็นคำสั่งของโกโยนครับนะ นั่นนะ นั่นไงกอมกอมัวลงมากอมัวที่มึงออกไส้ไหวเนี่ยทุกหลักหยัดเห็นไหมจริง กอมลงมา ย้ายหนักนะเอาพอแค่ใต้พอ เปรตนักงามเร็วไม่เชื่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามสองหนึ่งสองสี่สามสองห้าสองหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินน้ำชาแก้วกัน เฮ้ยจ้า อยากน้ำเค้กเบื่อปักเตียง สิบที
สามเอออย่างแม่งจอมงเลืออย่างซ้ำเลย ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโถพ่อ มันเขกเหลือไปห้าทีเขกลับไอ้พันอ่าเขกลับหนึ่งสองสามสี่ห้าเออให้พวกกูได้กำไรบ้าง ไอ้เจ้าเรือจอดจับผักนั่นอย่างแม่มตาคาดคาดตาขาค่ายคาดตุนไถ่โงก ข้าวในไม่ทันรู้ตัว ต่อไปนี้มึงอย่ามายุ่มย่ำอย่ามาสุ่มสี่สุ่มห้า ตามแถวนี้อีกนะ ไปจ้ะ ครับไปรักษาดาบครับครับพ่อ ทศพาน แกเป็นที่ลูกที่น่าไว้ใจแกเป็นลูกที่รักของพ่อครับ ผมถือตรงกับพ่อพ่อไม่ต้องห่วง พ่อมีได้ไหวเนื้อเชื่อใจผมได้เลยเออ ดูแลแม่เลี้ยงกันแล้วกัน พ่อยังแจกบัตรไม่เสร็จวันพรุ่งนี้คงจะมาตอนเช้าตรู่ พ่อไปแล้ว มาก็พอดีรุ่งรางสว่างวันนี้นะแม่นะ มาการนั้นบอกเจ้าภาพ ตอนนี้เราจะกราบลา โอกาสหน้าขวาไม่เราคอยมาพบคอยประสบกันนี้ คงไม่หลีกหน้านะแม่นะ เมื่อตอนตะวันร้องทาง เมื่อสว่างวันเวลาและจะกลับอำลาพี่น้อง พอลาปกป้องนี่ชาวเมืองนคร ยายา